สวัสดีจ้า ตากมะฮุ่ง ลองเบิ่ง ตากมะละกอนะคะ เห็นเขาบอกว่าตากแล้วเวลาสิตำก็เอาแช่น้ำ มันก็กลับคืนมา ก็ลองทำให้พี่น้องดู เขาว่ามันจะเหมือนเราว่าไหม ใช่ไหม กับแม่น้อยมาคนกับข้างมันค่ะ ให้มันได้แห้งเสมอเสมอเนาะ เพราะว่าหลายคนตากมาเกือบ 20 กว่าปี แม่น้อยก็ได้กินอยู่ได้บักหุ่งตากแห้งนะ แต่ก็บ่เคยคิดมาเฮ็ดคลิปเนาะ มื้อนี้ก็เลยลงทุนซื้อมะละกอมาทำคลิปให้ดู ส่วนอันนี้ พอแล้วค่ะ ปลาจะเอาไปทอดนะคะ ปลาหลดแดดเดียว น่ากินไหมจ๊ะ ข้าวกำลังนึ่งในไมโครเวฟจ้า ได้ยินเสียงไมโครเวฟอยู่เนาะ ทอดให้เหลืองแต่บ่เอากรอบ ถ้ากรอบหลายเฮาบ่ได้กินเนื้อมันพี่น้อง เฮาบ่ได้สัมผัสเนื้อมัน มันสิกรอบไปหมด ปลาหลดต้องทอดไฟกลางๆ นะคะ ถ้าทอดไฟแฮงบ่ได้ มันสิไหม้ก่อนสุก นี่ ก็นี่เด้ นี่เด้เนาะ สิได้กินแล้ว โอ้ บ่ได้กินเหิงแฮง มันแพงหลายเลยบ่หาญซื้อ อันนี้เขาจัดรายการก็เลยซื้อจ้ะ มาเด้อบาดนี้ เสร็จแล้วเด้อ ได้หยังแน่ แจ่วปลาทูเค็ม ซุปเห็ดกระด้าง ปลาหลดปลาหลาดของชอบของเรา พร้อมที่จะกินแล้ว ข้าวก็สุกแล้วจ้า มาเด้อจ้า ข้าวสุกแล้ว ใส่ข้าว <laughs> นึ่งไว้ในไมโครเวฟแล้วก็ไปอาบน้ำ นี่ไง เราก็ได้ข้าวแล้ว มันไวอะนะ บ่ต้องเสียเวลาในการนึ่งนะ แม่น้อยเลยมักนึ่งในไมโครเวฟ นึ่งเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ไปเลยจังซี้ หิวน้ำพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ร้อนมาก ทอดส่ำนี้กำลังพอแซ่บ มักเมื่อวานเนี่ย พ่อใหญ่เห็นหมู่บ้าน เพิ่นว่า ฉันคิดว่าบ้านฉันก็มีนะ ลูกหลาน อันหลานฉันมัน อันทอดในกระทะ แต่มันตัวใหญ่กว่านี้ เพิ่นว่าเพิ่นเคยเห็นปลาบ้านเพิ่นน่ะ ซุปเห็ดกระด้าง เฮ็ดไว้ใส่ในช่องฟรีซ คันบ่เคลียร์ช่องฟรีซฮอดแต่บ่ได้กิน มันหลายๆ ของมันถมกันพี่น้อง แซ่บเนาะ บ่จ้ำแจ่วก็แซ่บนี่ บ่ายข้าวก็แซ่บ มื้อนั้น บ่แม่นอาทิตย์นี้ดอก ก่อนเทศกาล ไปร้านแขก ไปเห็นอัน บักขาม บักขามสุก จับขึ้น คิดว่าสิเอามาบ่ายข้าว โอ้ย มันแห้งคักแห้งแน่ บักขามอบเนาะ บักขามแบบบักขามหวานที่เขาอบไว้ไง มันแห้งโพดพี่น้อง บ่ายแล้ววาง บ่ายแล้ววาง โอ้ย เอาบ่น้อ เอาบ่น้อวะ บ่คัก แจ่วปลาทูเค็ม กินกับหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวแซ่บฆ่ากันเองเลย แซ่บคัก สมใจอยาก ยังอีกอันหนึ่งอยากอยู่ แต่ว่าบ่ซื้อ มันแพงหลาย ปลาสลิดไข่ ไว้ไปกินบ้านเจ๊เอื้อย ถ้าไปกินปลาสลิดไข่บางบ่อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แซ่บเด้ เมืองไทยเฮาก็จักอีหยังเนาะ ข่าวดังจะมันหลาย อันหนึ่งกำลังดังๆ ข่าวใหม่มาซ้อนข่าวเก่าอีก เอา เฮ้ ตื่นแล้ว หน่วยก่อกวนจะมาแย่งอันนี้ได้บัดนี้ แย่งหม่องชงกาแฟเลย เพิ่นตื่นมาแล้วรอบหนึ่ง เพิ่นนอนบ่คักเมื่อคืนนี่ เพิ่นลุกดุ เพิ่นเลยว่า ข้อยนอนต่อยก่อนเด้อ ว่าซั่น ก็เลยว่า เออ นอนโลด ข้อยบ่ปลุกดอก เฒ่าแล้วแบบนอนยาก นอนยาก หลับยาก ถ้าตื่นไว รู้สึกโตไว ไหลซ้นกัน กินถืกต้นมะขามเปียกแห้งแซ่บ แซ่บปลาทูเค็ม มีแต่ตัวอร่อย <laughs> งัดเอา งัดเอา ตอนหมักนะฮ้องเออเออเอออยู่ ปากมันแทงมือ มันแหลม ว่าแต่เห็นแดดมื้อนี้แหละ บักหุ่งก็สิแห้งให้อยู่ดอกคือ พี่น้อง บ่อยากนำอะ บ่อยากนำติ กินอีกจักคำก่อน สิหยับที่ให้เพิ่น เพิ่นสิมาส่งกาแฟ กินกาแฟ นี่ล่ะ อัดคลิปยามเช้า ยากหม่องนี่แหละ ยากหม่องครัวมันน้อย มันได้แย่งกัน แซ่บสุดยอด มันกินสักฝ่ายมันก็สิมาไล่สิพี่น้อง เคลียร์ให้กัน แก้วกาแฟเพิ่น เกลือเพิ่น ไปแล้วพี่น้อง รักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจ้า